มาดูกันเลยครับผมนี่ ฟันทีเดียวนะพี่ๆนะดูครับผมดูดเนื้อไม้ได้ดีมากนะครับผมนี่ ดูครับ ถือว่าใช้งานได้ดีมากนะครับผมพี่ๆน้ำหนักของมีดนะครับก็ถือว่าเบานะครับเจ็ดขีดนะพี่ๆนะคือเวลาฟันลงไปเนี่ย ดูดเนื้อไม้ได้ดีมากแล้วก็คมมากด้วยนะครับพี่ๆดูมือผมไม่มีแตกเลยนะฮะดูครับนี่นะฮะ นี่ ดูครับพี่ๆครับ นี่ ถือว่าตัดขาดตัดได้ตัดดีนะพี่ๆนะ นี่ถือว่าตัดได้เลยนะฮะไม้เนื้อแข็งขนาดนี้นะครับอ่าใครที่สนใจนะครับพี่ๆครับผมใครที่สนใจนะครับตัวนี้นะครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมเป็นพ้าเหล็กกล้าอย่างดีนะครับผมอ่าใครสนใจพิมพ์สนใจใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ